สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ ชมอยู่ทาง YouTube นะครับ ทั่วไทยทั่วโลกนะครับ เพื่อนๆที่ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ครับวันนี้ก็ มีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมาพูดคุยกับ เพื่อนๆนะครับ ที่ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะให้ท่านผู้ชมมานะครับ มาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างต้นแม่กับต้นลูกนะครับ ต้นแม่กับต้นลูก อันนี้นะครับก็เป็น อ้อย นะครับ เหลืองเกษตรศาสตร์นะครับ อันนี้ปลูกต้นเดียวนะครับ ปลูกต้นเดียว คือเพาะชำไว้ในถุงดำแล้วก็มาปลูกนะครับข้อตาเดียวนะครับ ก็จะให้ ท่านผู้ชมนะครับ ก็มาดูความแตกต่างกันนะครับ นี่คือต้นแม่นะครับ ต้นแม่นะครับ และดูต้นลูกของเขานะครับ ดูหน่อที่เขาแตกมานะครับ เรามาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างต้นแม่กับต้นลูกนะครับ แตกต่างกันเยอะนะครับ ก็ ต้นแม่เนี่ยก็ใหญ่กว่า นิ้วโป้งนิดนึงนะครับ ส่วนต้นลูกเนี่ยก็ ขึ้นมาเนี่ยก็ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็นี่กรนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ตัดต้นแม่ออกนะครับ ส่วนนี้นะครับ นี่กรนี้ อันนี้ตัดไปแล้ว นะครับ ตัดออกไปแล้ว ให้ดูอันนี้นะครับ ต้นแม่นะครับ นี่ต้นกระเปียก นะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ กรนี้ นะครับ ส่วนต้นลูกที่เกิดมานะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้ก็มีทั้งต้นสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับ ที่ต้นไม่สมบูรณ์ก็เล็กอยู่ อันนี้เพิ่งขึ้นนะครับ ส่วนที่ขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ ดูขนาดนะครับ ดูขนาดให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ แตกต่างกันเลยนะครับ คนละไซส์กันเลยนะครับ ก็แปลกนะครับก็แปลกดีนะครับ ต้นแม่ต้นกระเปียกนะครับ ต้นลูกเนี่ยโตทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ที่ เห็นอยู่เพราะว่าผมมาตัดต้นแม่ออกนะครับ วันนี้ นะครับ ปลูกต้นเดียวนะครับ ปลูกข้อตาเดียวก็เดินสำรวจดูทุกกอนะครับ ต้นแม่เนี่ยจะเล็กทั้งหมดเลย นะครับ ก็เลยตัดออกนะครับ อันนี้ดูกอนี้อีกนะครับ กอนี้นี่ นี่นะครับนี่ต้นแม่นี่ผมตัดแล้วนะครับ ตัดต้นแม่ออก ก็ดูต้นลูกนะครับ ที่เพิ่งขึ้นมานะครับ ก็ สวยงามนะครับ อันนี้ก็แตกมา5หน่อ นะครับ ฝั่งโน้นก็ ตัดออกหมดแล้วนะครับตัดออกแล้วเพื่อให้เขาได้แตกกอกันเต็มที่ นะครับ ก็ ตัดออกทั้งหมดนะครับ ตัดออกทั้งหมด เพราะว่าไว้ก็ เล็กเกินไปนะครับ ก็ เอาต้นลูกดีกว่าครับต้นแม่ไม่เอานะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็ตัดออกไปหมดแล้วนะครับฝั่งนี้ตัดออกไปหมดแล้วนะครับยังเหลือแถวนี้แถวเดียวที่ ยังตัดออกไม่หมดนะครับ เพราะว่ามีเวลามาตัดบางวันแค่นั้นเองนะครับ ตัดแล้วก็แต่งไปในตัวนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆในท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับดูความแตกต่าง นะครับ ก็ต้องตัดออกกัน ให้หมดเลยนะครับไม่ต้องช้ากันแล้วนะครับ ครับก็วันนี้เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆครับก็ให้ดูความแตกต่างระหว่างต้นแม่กับต้นลูกนะครับก็ไม่มีอะไรกันมากนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ